คุณธวัชชัยสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณธนวัฒน์และท่านนักลงทุนผู้
ค่ะ ค่ะ
รับชมรับฟังทุกท่านครับ
ค่ะเอาละค่ะขออภัยด้วยเลทมานิดนึงนะคะคำถามถามกันเข้ามาเยอะมากตอนนี้ปิดรับแล้วนะคะท่านลงทุนทุกท่านขอปิดรับแล้วนะคะไปที่กลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ
KKP กับ TTB ในเชิงเทคนิคเป็นยังไงบ้างคะคำถามค่อนข้างเยอะอาจจะตอบสั้นๆก็ได้นะคะ
ครับผมถาม KKP เหรอฮะวันนี้ก็ยืนเส้นค่าเฉลี่ย5วันได้ถือว่าดีนะเขา
ค่ะ
sideway up ตามกันกับ5วันกับ10วัน
ค่ะ
support อยู่ที่61บาทกับ บริเวณ61บาทถึง 60.5 ถ้ายังยืนแถวๆนี้ได้ก็ถือครองหุ้นต่อไปแล้วกันเนาะ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 63บาทนะอีกตัวหนึ่งอะไรนะ
ค่ะ
KKP กับ
TTB ค่ะราคา TTB ราคาหน้ากระดานบาท 18 ตังค์นะคะ
อ๋อ TTB ทหารไทยธนชาติเนาะก็เหมือนกันทรงคล้ายๆกันรูปแบบคล้ายๆกันคือแกว่งตัวขึ้นตามกันกับเส้นค่าเฉลี่ย5วันกับ13วันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ support หลักจะอยู่ที่1บาท17สตางค์แล้วก็แนวต้านจะอยู่ที่120ก็ยัง
ค่ะ
sideway up อยู่ นะครับ break up 120ถือว่าเป็น buy signal ครับ
ค่ะ ต่อด้วยนะคะคำถามถัดมานะคะ CBG ค่ะคาราบาวกรุ๊ปนะคะ
โอ้ CBG วันนี้ปรับตัวลงแรงเนาะ
CBG ค่ะ
นะครับลงแรงมาอย่างนี้นี่ถ้าลงถึง118ก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับก็จะมี support อยู่ที่118บาทกับ116บาท50สตางค์
ค่ะ
ก็ ถ้าลงถึงตรงนั้นเองทดลองซื้อถือ medium term บ้างบางส่วนก็โอเคนะแนวต้านในระหว่างวันอยู่ที่121บาท50สตางค์ครับ
ค่ะฮาน่าค่ะ
เน้นยืน support นะตัวนี้ นะครับฮาน่าวันนี้ก็ขึ้นแรงเนาะสวนตลาดขึ้นมามากพอสมควรเลยแล้วก็เข้าข่ายภาวะ
ฮาน่านะคะ
oversold overbought ขอโทษทีครับ นะครับเข้าข่าย overbought นิดหนึ่งก็
ค่ะ
ให้ดู intraday นะครับที่92บาท เดี๋ยวนะ92บาท92บาทถ้วนๆต้องเป็น support ที่ต้องยืนให้ได้นะอย่าหลุดต่ำกว่าลงมาเนาะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าไม่ต่ำกว่าลงมายังโอเคยังถือครองหุ้นต่อไปได้แต่ก็มีความเสี่ยงนะผมบอกก่อนว่ามัน
ค่ะ
overbought อยู่ตอนนี้ก็แนวต้านอยู่ที่ประมาณ93บาท75สตางค์ครับแนวต้านอยู่93.75ก็ออกของบ้างบางส่วนก็โอเคนะลดความเสี่ยงหน่อยนึง
ค่ะตัวของSVT นะคะ
SCB ขออีกทีนะหุ้นอะไรนะ
SVT ค่ะ SVT ค่ะ Sun Vending Technology ค่ะ
Sun Vending เนาะเทคโนโลยีนะโอเค
ค่ะ
Sun Vending เนี่ยก็โอเคก็น่าจะโค้งลงมาสักนิดหนึ่งก็คิดว่าน่าจะลงมา test support อยู่ที่4บาท86 4บาท90ตังค์ถ้าไม่ได้ต่ำกว่าแถวๆนี้ยังน่าจะมีโอกาสสร้างกรอบการแกว่งตัวด้านข้างไปได้ นะครับผมยังมองภาพอย่างนั้นอยู่อาจจะลงมาใกล้เคียง support แล้วก็ reverse กลับขึ้นไปแนวต้านอยู่ที่5บาทจุดสูงแท่งเทียนคู่อยู่ที่5บาท25สตางค์ครับ
ค่ะ HTech ค่ะ HTech นะคะ
H นะ HTech ตอนนี้ลงแรงนะลงแรงลงมาแล้วก็ระหว่างวันถ้า reverse กลับขึ้นไปยืนประมาณ 5.95 ไม่ได้อาจ จะพักหรือว่า อาจจะปรับตัวลงต่อได้เนาะลงมา test จุดต่ำแท่งเทียนคู่อยู่ที่
ค่ะ
5.85 เพราะงั้นตอนนี้ก็น่าจะ sideway อยู่เหมือนกับจะสร้างฐานราคานะ 5.85 กับ 5.95 เพราะงั้นถ้าปิดสูงกว่า 5.95 จะดีกว่า นะครับอย่างนั้นจะดีกว่าเนาะนะครับส่วนแนวต้านของ
ค่ะ
HTech จะอยู่ที่ช่วงของ6บาท35สตางค์นะกรอบแนวรับต้องยืนให้ได้นะ585 595ครับ
ค่ะตัวของ TU จะขึ้นไหมคะ
TU จะขึ้นไหม TU น่าจะ sideway แล้วก็สร้างฐานราคาอยู่ในกรอบแคบๆคราวนี้ TU เป็นอย่างนี้นะ TU ก็คือ น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบของ20บาทต้นๆถึง20บาท50สตางค์อยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าbase case เลยก็คือสามารถที่จะผ่านยืนตรง 20.5 และมี volume การซื้อขายที่โตขึ้นด้วยอันนี้จะกลายเป็น buy signal แต่ตอนนี้ให้เป็น sideway ด้านข้างนะอยู่ในกรอบนี้นะฮะ20ถึง 20.5 ครับ
ค่ะสอบถามตัวบีกริมหน่อยนะคะ
นี่บิกิมเมื่อวานนี้วันก่อนผันผวนหนักอยู่พอสมควรแล้วก็ตอนนี้ก็ยัง เหมือนจะ break up ที่41 บาทแต่เบรกไม่ขึ้นนะแล้วก็ volume การซื้อขายน้อยไปสักนิดหนึ่งเพราะงั้นน่า จะทรงตัวอยู่ก่อนนะครับน่าจะ sideway ด้านข้างระหว่าง41
ค่ะ
บาทกับ40 บาทอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับสร้างฐานราคารอบใหม่ครับสร้างฐานราคารอบใหม่ นะครับ
ค่ะมีตัว PROEN ค่ะ
P
PROEN นะคะ
O N นะครับ ON นี่ก็ลงมาเป็น
ค่ะ
double bottom ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 6.8 6.85 6.85 เป็น
ได้ค่ะ
support 6.8 กับ6บาท85 5บาท85สตางค์ถึง5บาท80สตางค์เป็น support ที่สำคัญนะก็ไม่อยากให้ต่ำกว่าลงมาแต่ก็ ถ้ายืนแถวๆนี้ได้แนะนำถือไว้ก่อน นะครับเพราะว่าเขาก็ลงมาพอสมควรละ นะครับแต่ถ้าหลุด 5.8 ถือว่าเป็น sell signal แล้วก็ไม่ดีนะครับเพราะงั้นตรงนี้แนะนำถือไว้ก่อนตราบใดที่เขายัง sideway ยืนกรอบตรง 5.85 กับ 5.8 ได้ นะครับแนวต้านอยู่ที่6บาท10
ค่ะ
6บาท20ตังค์ครับ
ค่ะปิดรับคำถามแล้วนะคะไม่ถามแล้วนะคะขอไปอีก 3ตัวสุดท้ายนะคะ
ครับ
SVI ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็เริ่มนิ่งบ้างแล้วนะคะจะขึ้นต่อหรือจะลงดีคะ
SVI ผมมองว่าน่าจะ sideway นะครับคืออย่างนี้นะถ้า SVI ยืน8บาท25สตางค์ก็8บาท
ไซด์เวย์นะคะ
8.25 8.3 ก็ถือต่อได้โอเคน่าจะแกว่งอยู่ตรงนี้ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่9บาทนะ ก็น่าจะแกว่งอยู่ตรงนี้เพราะงั้นเนี่ยเราก็มองว่า SVI อยู่ในภาวะ overbought นะครับจะ sideway ด้านข้างได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะงั้นถือหรือ ถือเมื่อยืน 8.25 ได้เท่านั้นนะอย่าหลุดต่ำกว่าลงมานะครับ
ค่ะ มาที่ตัว AU ขอแนวต้านนะคะ
AU After You ขอแนวต้านอยู่ที่ 11 บาทถ้วนๆเลยฮะ นะครับแล้วก็ตอนนี้แกว่งขึ้นมายืนเหนือเส้น 13 วันถือว่าค่อนข้างจะดี support สำคัญเลยนะ 10.4 ห้ามหลุดนะครับเพราะงั้นก็น่าจะ แกว่งตัวอยู่ตรงนี้ในกรอบนี้นะครับแต่ถึง 11 บาทแล้วจะถูก take profit อยู่นะ อันนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งครับ
ค่ะขอแนวต้านอิชิด้วยค่ะปิดท้ายนะคะ
แนวต้านที่ 11 บาทครับแนวต้าน 11 บาท
ค่ะ11บาทนะคะได้ค่ะค่ะพี่หวานคะขอมุมมองตลาดภาคบ่ายนี้ด้วยนะคะตอนนี้ตลาดเปิดแล้ว
ครับ ครับ ตลาดภาคบ่ายเราก็มองว่าน่าจะแกว่งตัวหรือว่ายืน เหนือขึ้นไปได้ก็อยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะดี เรามองว่าน่าจะ sideway อยู่ในกรอบของ
ค่ะ
1,632 ถึง 1,640 จุดนะ สมมุติว่า
ค่ะ
SET Index ปิดสูงกว่า 1,600 1,600 ประมาณแถวๆนี้นะครับ 1,000 ใกล้ๆเคียง 1,640 จุดอยากให้ท่านดู volume การซื้อขายนิดหนึ่งนะครับถ้า volume การซื้อขายอยู่ระดับ 80,000 ล้านอันนี้ถือว่าดี แต่ณปัจจุบันนี้อยู่ที่ 42,000 ล้านเราต้องลุ้นภาคบ่ายสักนิดหนึ่งถ้าอยู่ในระดับแถวๆนี้ถือว่าดีมีโอกาสเกิด
ค่ะ ค่ะ
buy signal break up 1,640 จุดได้ นะครับลองดูกันครับ
ค่ะ
ก็จะมอง
ค่ะ
pure technical เป็นหลักนะครับ
ค่ะ Buy Signal นี่มีหุ้นเด่น top pick แนะนำเดือนนี้ไหมคะ
ในช่วงเดือนอย่างตอนนี้เองเนี่ยหุ้น domestic play ก็น่าจะดูดีขึ้น นะครับน่าจะดูดีขึ้นอย่างกรณีนี้เราก็จะดู GPSC นะครับ GPSC ก็
ตัวไหนนะคะ ตัวไหนนะคะ GPSC นะคะ
GPSC Global Power Synergy
ค่ะ ค่ะคุณ
นะ คืออย่างนี้นะฮะก็เล่น domestic play สักนิดนึงตัวนี้เขาก็ปรับตัวตอบรับข่าว
ไฟฟ้า
factor ลบต่างๆพอสมควรแล้วก็โอกาสที่เขาจะ break up สูงกว่า 75 เป็น buy signal มีอยู่ เพราะงั้นก็น่าจะ sideway 74 กับ 75 แต่ตอนนี้อยู่ก่อน นะครับรอ break up ปิดสูงกว่า
ค่ะ
75 เรา ก็ถือว่าเป็น signal ของการ reverse กลับนะครับตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ อย่างเช่นตัวที่ได้รับประโยชน์จากเรื่องราวของการเปิดประเทศอย่าง AOT อย่างนี้ นะครับลองพิจารณาดูนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยมุมมองและการตอบคำถามในช่วงภาคบ่ายวันจันทร์แบบนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณธวัชชัยอัศวพรไชยจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ ASL นะคะ